นี่นะฮะ SM Entertainment ครับ ได้ทำการประกาศวัน comeback ของวง Super M ครับ ที่ถือเป็นซูเปอร์ K-pop group อีกวงหนึ่งของวงการออกมาแล้ว โดยวง Super M ซึ่งมีสมาชิกประกอบไปด้วยแทมินแห่งวง SHINee Kai และ Baekhyun แห่งวง EXO แทยงและมาร์คแห่งวง NCT 127 รวมถึงลูคัสและเตนหรือว่าชิตพลนะครับ สมาชิกชาวไทยแห่งวง WayV ครับกำลังจะ comeback คืนสู่วงการด้วยอัลบั้มชุดเต็มชุดแรก ที่มีชื่อว่า Super One ซึ่งจะวางจำหน่ายในวันที่ 25 กันยายนนี้ครับ
แต่ก่อนที่อัลบั้มเต็มจะวางจำหน่ายนะคะ วง SuperM จะปล่อยซิงเกิลเพลงออกมา 2 เพลงด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเพลง 100 นะคะ ซึ่งเป็นซิงเกิลเพลงหลัก ซึ่งจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ ส่วนอีกหนึ่งซิงเกิลนะคะ นั่นก็คือ Tiger Inside ค่ะ จะเปิดตัวในวันที่ 1 กันยายนนี้นะคะ ซึ่งภาพนิ่งทีเซอร์ที่ทางค่าย SM ใช้ในการโปรโมทซิงเกิลทั้ง 2 เพลง รวมถึงอัลบั้มเต็มชุดแรกของวงนั้นเป็นรูปรถค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงคอนเซปต์ความแรงได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็ต้องมาดูกันต่อค่ะว่าการโปรโมทครั้งต่อไปของทาง SM นั้น จะนำคอนเซปต์ในแบบเดียวกันที่ว่านี้นะคะ หรือว่าแตกต่างกันออกไปในการโปรโมทลุคหรือว่าภาพลักษณ์ของสมาชิกวงแต่ละคนค่ะ